มันโคตรอัศจรรย์ใจที่สุดเลยนะ เมื่อก่อนนี้ผมเคยเห็นเด็กคนหนึ่งมายืนด้อมๆมองๆ ดูท่าแล้วเขาอยากจะได้ความสุดยอดของสุดยอดความเป็น pro player Dota และผมเองก็ทนอยู่เฉยไม่ได้ ผมยัดเยียดความเป็นสุดยอด pro player ให้แก่เขาในทันที ผมเริ่มสอนวิชาความเป็นแมนให้แก่เขา
แล้วนายอยากจะแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมล่ะ ใช่ฉันรู้ดี ทุกคนอยากจะแข็งแกร่ง งั้นเรามาเริ่มในวิชาขาที่3กัน
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ วิชาขาที่3อย่างนั้นเหรอ ได้ งั้นคุณมาเอาชีวิตผมไปได้เลย และหลังจากนั้นอาจารย์ของผมฝึกสอนให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ที่เหนือกว่าใครหลายเท่าในโลกนี้
มันจะเจ็บหน่อยนะนิดหนึ่ง
ใช่ และผมนำมันมาสอนคนอื่นต่อแบบไม่คิดชีวิตเลยพรีโอจีประทะกับพรีริควิด และแน่นอน การเล่นโดตานั้นมีแบบแผนที่หลากหลายมากมายจนพวกเราคาดไม่ถึง และหนึ่งในนั้นคือทีม OG ไม่ใช่สักแต่ว่าจะใช้นิ้วและดันมันไปเรื่อยๆ ผมหมายถึงการดันเมาส์ และด้วยสมองอันชาญฉลาดของพรีโนเทลที่เป็นแชมป์ TI ถึง2สมัย เราจะมาเล่นกันแบบธรรมดาไม่ได้ มันจะเสียเชิงชายเปล่าๆ พี่แกจึงเอาตีนไปเหยียบเอจิตไว้ หวังว่าจะล่อใครสักคนเข้ามาฉกเอจิต และพี่แกจะได้กระทืบให้หน้ายู่เหมือนปลาบู่ชนเขื่อน
โอ้ เป็นแผนที่ชาญฉลาดมากเลย
ใช่ฉลาด
Hello, motherfucker.
จิบหายแห่โซยัง ถึงแม้พี่โนเทลจะใช้สี่ตีนเหยียบไปที่เอจิตแต่ก็ไม่ครนามือพี่ไรแคนที่ส่งหมาเข้ามาตอดเอจิต โอ้โห เสียงตอดเอจิตยิ่งกว่าเสียงตดซะอีกให้ตายเถอะ
ไม่เข้าใจ เป็นอะไรกัน
อีหมีประทะกับวีซี เราเปิดประเดิมมาด้วยเดโพเฟตที่เดินเปิดผีให้คนอื่นเดินหนี แต่พวกพี่แกไม่คิดจะเดินหนีผีกันเลยสักคน มันเลยทำให้พลังของผีฆ่าทุกคนตายหมดในรวดเดียว แต่กระนั้นพลังของผีทั้งหลายก็ยังไม่หมดลง จึงเดินไล่โนออกเข้าไปที่ป้อม พี่โนออกเห็นว่าเพื่อนวาร์ปมาช่วย พี่แกจึงตัดสินใจสำรอกไฟไปเต็มที่ แต่พี่แกโดนผีตอดจนตายห่าไป แล้วก็เช่นกันพี่บีดมาเตอร์ที่เพิ่งวาร์ปลงมารีบเห่าใส่ผีอย่างเต็มที่ และด้วยความที่เลือดน้อยจะตายแห่ไม่ตายแห่เลือดเหลือเพียงข้อตีนเท่านั้นพี่มิราน่าที่เห็นท่าไม่ดียิงธนูทวยไปใส่เนโคที่สีแดงก่ำยิ่งกว่าสีของหำตัวระเบิดไป กระนั้นทำให้พี่บีดมาเตอร์ใจสลายตายไปตามกัน แม่พลังของผีน่ากลัวจริงๆ
และอย่ามาหยองกับผีของฉัน
ใช่ด้วยความสยองของแกเดินกลับบ้านไปโดนคลิปต่อตายห่าในทันที เอ้า มันเกิดอะไรขึ้น แม่พี่เมราน่าหลังจากธนูทวยเสร็จ พี่แกเดินมา stack creep เป็นจังหวะที่พี่เดฟโพเฟตกำลังเดินกลับบ้านพอดี โดน creep ป่าตอดตายห่าเลย
มันใช่เวลามาลากคลิปตอนนี้แบบมันใช่หรือเปล่าอีเปรตเอ้ย
ขอโทษผมขอโทษ
มึง
บางครั้งการทำสิ่งที่ดี มันก็ไม่ถูกต้องเสมอไป และยกตัวอย่างอย่างเกมนี้ ซึ่งเป็นทีมเดิมเพิ่มเติมคือความสารยำอีก ใช่แล้ว ถึงแม้มันจะเป็น late game แต่พี่ Tidehunter ของเราก็ยังฟาร์มหาเงินอยู่ในป่าที่ไม่ยอมกลับบ้านไปช่วยทีม จนเสีย tower ไปละหนึ่ง หลังจากนั้นพี่ Clockwerk ตัดสินใจ hook shot เข้ามาครอบคลุมทุกคนไว้ พี่ Tidehunter ตัดสินใจยังไงดี พี่แกเลยคิดว่าเอาละฉันต้อง blink เข้าไป แต่พี่แกติด Clockwerk กระเด็นออกมา และด้วยความเขินอายเกิดจากการสไลด์หนอน พี่แกเลยเดินออกมาคิดอีกสักพักหนึ่งว่าจะทำยังไงดีนะ รอเข้าไปตอนไหน ฝั่งนู้นก็บวกกันอย่างยับขี้ยับหมาเลย เอ้ยลาเวทยังไงให้ได้5นะ คิดได้พี่แกตัดสินใจว่าไปแผ่แม่แบ้แฮ่ ไม่ได้แผ่แม่แบ้พี่แกรีบเดินกลับมาอีกทีนึงแม่เพื่อนช่วยสไลด์หนอนกลับออกมาทัน เอาหน้าคิดว่าสมาธิต้องแน่วแน่ เราต้องมีจังหวะบ้างแหละ พี่แกตัดสินใจค่อยๆเดินไป เอาพี่จักรน็อตเดินมาเปิด BKB และนั่นจึงทำให้การราเวทไม่เกิดขึ้น การหมุนติ้วๆของจักรน็อตทำให้ตัวระเบิดตายหาไป ฉิบหายแล้วไง รีบซื้อเกิดมา เอาละวะ งานนี้กูต้องได้เปิดสวยๆสักรอบหนึ่งแหละด้วยความสุดจะโมโหโกธาพี่ไทยรีบตัดสินใจวิ่งไปแผ่แม่แบ้ทันทีว้าวโดนกันเต็มเลย พี่แกรีบ Refresher แล้วแผ่แม่แบ้อีกรอบหนึ่งแม่มันต้องสวยแหละเดินออกมาชมภาพความสวยงามของตัวเองที่ด้านนอก แต่ก็ลืมไปว่าเฮ้กูต้องไปยืนแทงให้เพื่อนหรือเปล่าวะ นั่นแหละด้วยความที่พี่แกสมองช้าไป2 วิ มันจึงทำให้พวกเพื่อนของพี่แกค่อยๆตายหาไปทีละคน จนทำให้พี่อันไดอิงใช้นิ้วตีนเคลียร์จีจีไปเลยทีเดียว
ความแข็งแกร่งของนายยังน้อยยิ่งนัก ความแข็งแกร่งต้องเริ่มที่หำ
จัดมาดิ
นี่ นายต้องแข็งแกร่งอีกเยอะนะพวก นายจะได้เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่เป็นแมนอย่างเต็มตัว